อุ้ย
ยูฮู
โอ้โห ติดฟิล์มดำซะขนาดนี้นึกว่ารถลักพาตัวเด็ก
โอ้ ย ไม่ให้ติดดำอย่างนี้ได้ไงล่ะข้างนอกมันร้อนจะตายโอ้ย
แล้วติดฟิล์มดำขนาดนี้มันเย็นขึ้นไหมอะ
ก็นิดหน่อยอ่ะ
เออ นี่จะบอกอะไรให้ ถึงติดฟิล์มดำแค่ไหนนะ ก็ไม่ได้ช่วยให้ลดความร้อนได้ทั้งหมดหรอก
จริงเหรอ
ไม่แน่เสมอไปนะครับสำหรับที่คนที่พยายามที่จะเลือกฟิล์มสีดำๆมืดๆติดกับรถยนต์นะครับแต่ต้องต้องเข้าใจก่อนว่าองค์ประกอบของความร้อนจากแสงแดดนั้นเกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่รวมกันนะครับเราจะแบ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เป็นตัวการของการเกิดความร้อนเนี่ยเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือรังสี ยู วี หรืออุลตราไวโอเลตนะครับทีนี้จะมีความยาวคลื่นอยู่ราวๆประมาณหนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยนาโนเมตร ในส่วนของรังสีอุลตราไวโอเลตเนี่ยจะมีสัดส่วนหรือส่วนประกอบในลำแสงแดดนั้นอยู่ราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งไม่เยอะนะครับแต่ว่าเป็นรังสีที่มีความอันตรายและก็ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตของคนเรานะครับที่ใช้รถและ วัสดุต่างๆนะครับ ส่วนที่สองนั้นจะเป็นรังสีที่เรามองด้วยตาเปล่าเห็น ส่วนนี้จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความยาวคลื่นอยู่ที่ ราวๆประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร ส่วนนี้คือตาเรามองเห็นและเป็นส่วนประกอบเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของลำแสงของแสงแดดคือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่สามจะเป็นรังสีที่อันนี้ก็มองไม่เห็นนะครับคือรังสีอินฟราเรดความยาวคลื่นอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงสองพันสี่ร้อย นาโนเมตรเป็นลำแสงที่มีความยาวคลื่นค่อนข้างยาวตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวการสำคัญ เพราะมีสัดส่วนถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เป็นตัวการสำคัญในการเกิดความร้อนที่เรารู้สึกแสบหนังแสบผิวหนังนะครับ ฟิล์มที่ดำๆนะครับถ้าไม่ได้เคลือบสารพิเศษเพื่อกันรังสีอินฟราเรดนั้นจะลดคลื่นรังสีอินฟราเรดได้ไม่เยอะอยู่ประมาณแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าเขาลดเพียงแค่แสงสว่างที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า ซึ่งมีสัดส่วนอยู่แค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นสรุปง่ายๆเนี่ยครับว่าถ้าฟิล์มสีดำๆถ้าไม่ได้เคลือบสารอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะกันความร้อนรวมอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าฟิล์มสีดำๆนะครับแล้วยังสามารถจะเคลือบสารพิเศษลงไปเพื่อกั้น คลื่นรังสีอินฟราเรดอย่างที่ผมบอกนะครับมากได้ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะอันนี้จะกันความร้อนรวมได้เยอะซึ่งจะขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนรวม